สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Welcome to Tukta 101 channel. Enjoy! สวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Hello welcome to Tukta 101 Channel สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กะฝนตกจักน้อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องอู้ฟ้าฮ้องเบิ่งแหน่เดี๋ยวจักหน่อยนะ Tukta ก็สิไปส่งเมลไปส่งต้นบักพริกต้นบักเขือให้หมู่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจักหน่อยฝนเซาตกก็สิไปเนาะค่ะเนาะแล้วก็ว่าสิพาลูกไปกินข้าวกินน้ำจักคราวอยู่ห้างแบบใช้ชีวิตง่ายๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ Tukta ก็สิมาแบบเสนอชีวิตง่ายๆการเป็นแม่บ้าน การเป็นแม่บ้านอยู่อเมริกาเนาะค่ะเนาะการเลี้ยงลูกอยู่อเมริกาเนาะค่ะเนาะว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นพาเฮ็ดพาลูกเฮ็ดหยังปกติก็บ่ได้ออกไปข้างนอกหรอกค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิไปส่งของให้หมู่ก็เลยสิพาลูกแวะห้างนิดนึงช่วงโควิดเนี่ยปกติ Tukta สิบ่ค่อยพาลูกไปไสเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันบ่ค่อยปลอดภัยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเหลือโตนลูกเหลือโตนลูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเทิงเหลือโตนเจ้าของนำตั้งแต่อันโควิดมาปี2ปีมานี่นะบ่ค่อยได้ไปไสพ่อแม่พี่น้องเบื่อหลายมีแต่กินแล้วก็นอนกินนอนเลี้ยงลูกอยู่บ้านจังซี่แม่แล้วก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ข่อยละเงิดหลายนี่ล่ะค่ะอันแล้วก็บ่มีผู้ใดมาเปลี่ยนเวรเปลี่ยนยามเด้อค่ะ อันการเลี้ยงลูกเนาะค่ะเนาะคุณสามีเราก็บ่ได้มาอันนี้นำเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวจังใดก็ไปรับชมคลิปรับชมวิดีโอก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะก็แค่แบบเป็นชีวิตประจำวันของแม่บ้านที่อยู่อเมริกาเนาะค่ะเนาะพาลูกไปส่งของแล้วก็พาลูกแวะกินของนิดๆหน่อยๆแล้วก็พาลูกเล่นนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะบ่กล้าพาไปไสไกลเนาะค่ะเนาะก็สิเล่นอยู่แถวๆนี้แหละเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งๆให้ Tukta นำเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็คือบอก <laughs> เปลี่ยนคราบจากท่านผู้นำมาเป็นแม่บ้านเนาะค่ะเนาะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสไตล์เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ ไปรับชมคลิปรับชมวิดีโอกันได้เลยค่ะ
อันนี้ก็คือต้นพริกที่ Tukta จะส่งให้เพื่อนนะคะ แต่ส่งไม่เยอะค่ะ เพราะว่าโทรถามเขาแล้วเขาเอาไม่เยอะนะคะ แล้วที่เหลือ Tukta ก็จะเก็บไว้ปลูกอีก เมื่อวานก็ปลูกแล้วแต่ปลูกยังไม่หมดนะคะ ส่วนอีกคนนึง Tukta ก็อาจจะเอาไปส่งเขาเองวันเสาร์นะคะ เพราะอยู่ใกล้กันเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือที่ Tukta ห่อแบบนี้นะคะ ที่ส่งไปแล้วก็จะไปขุดหัวแก่นตะวันส่งให้เพื่อนด้วยค่ะ
ซอยแม่ถือของ โอเคแค่นี้
Come on.
โอเค Here.
Thank you so much.
อ๋อ Here.
Oh, look, rainbow right there. Rainbow.
ผู้คนซอยถือของ ผู้ซอยมาไปซะนี่ You open the door for mama, for mommy. โอ้ยเมืองคนเก่งคนเก่ง อือฮึไป
2, 3.
มา Alright, here, get the box, get the box. กวน Hello. เพิ่นเครียดเขาบ่ให้เล่นของเบิ่งขาเพิ่นเครียดพ่อพี่น้องเขาบ่ให้เล่นกระเป๋าเพิ่นเครียด อะไรลูก โกรธแม่งอนแม่เลยครับ อะไรจะงอน <laughs> คนหยังคืองอนรอแท้ไอ้ยัยยัย <laughs> คนอะไรหล่อจังเลยไม่หล่อจังเลย งอนยังหล่อเลย อ้าว นะคะ ไปส่งแล้ว
But this color have a yellow, yellow,
Yellow.
yellow gate.
Yes. อันนี้ก็พามาห้างที่อยู่ใกล้ๆบ้านห้างดัชเวย์แถวบ้าน Tukta อีกนะคะ ก็ไม่รู้จะไปไหนค่ะ ไม่อยากพาลูกไปไกลๆนะคะ ก็มาได้แค่นี้ค่ะ อันนี้ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นอาหารฝรั่งทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น่ากินมากๆ Tukta ก็จะสั่งแล้วก็นั่งกินตรงนี้กับลูกนะคะ อันนี้หลังจากที่ไปส่งไปรษณีย์มาเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะก็มีส่งต้นพริกต้นมะเขือแล้วก็หัวแก่นตะวันนะคะ
Potato right there. Yes. What is it? Oh, stew. Yes. Okay. And then with the corn. Yeah, the corn. I'll give this to you, okay, Elisha?
อันนี้อาหารที่ได้มานะคะ ก็คือแฮมบอลนะคะ
One, two.
แฮมบอล corn แล้วก็ soup tomato soup นะคะ อันนี้ก็คือแฮมบอล อันนี้ก็คือ corn fry นะคะ อันนี้ก็คือ chicken นะคะ chicken ส่วนคน
No chicken nugget.
yes ส่วนคนนี้ก็คืออไลชา คนนี้ก็คืออไลชา yes
Open up.
อไลชา คือเครื่องดื่ม Sprite Pepsi นะคะ จะกินเองใช่ไหมครับ <laughs> จะกินอะไรดียุลูกมันเยอะใช่ไหม
Mom,
โอเค
1, 2, thank you.
<laughs>
Sorry.
พาเขามาข้างนอกเขา happy เขา happy เขาดีใจมากๆเด็กหน่อยเนาะแม่กับเบื่ออยู่ในบ้านไอ้ยัยอีแม่ก็อยู่กับเบื่ออยู่ในบ้าน Good boy. ลูกข่อยก็ดีใจเพราะพี่น้องได้ออกมาข้างนอกเบิ่งนะคุณต้องกินเองนี่แล้วบ่ให้แม่ป้อนเพิ่น มัมมัม โอ้โอ้10 นิ้ว ไอ โอ้ย And a moo moo here and a moo moo there.
No.
Everywhere moo moo. ต้นมะนาวนะคะ ต้น24เหรียญ24เหรียญนี่ก็โว้พันกว่านะคะ Hi Elisha, gonna say hi?
No.
No ไม่เอา ว้าวว้าว เด็กน้อยเล่นนะคะ ตอนนี้กำลังฝึกซ้อมกันอยู่ เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็จะเล่นทีมใหญ่ เดี๋ยวตอนนี้จะพาลูกกลับไปนอนก่อน
มากแค่นี้แหละ